คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับใน เอฟ ซี ของพี่คิงทุกท่านนะครับอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะกับช่องคิงโพดำเช่นเคยนะจ๊ะเอาก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพี่คิงด้วยนะวันนี้มาดึกเลย <laughs> วันนี้วันหยุดนะเออ เมาเมื่อคืนเมาแห้งตื่นมาคอแห้งเลยเนี่ยเห็นไหมนี่นะเออนะนี่ก็สามทุ่มแล้วเนี่ยเออวันนี้เพิ่งว่างเนี่ยทั้งวันนะก็วันนี้วันหยุดด้วยวันนี้อะไรพี่คิงไปธุรงธุระมานะเพิ่งจะเสร็จเลยนะวันนี้มากันในรอบสามทุ่มก็ lucky time หมดแล้วรอบสองทุ่มนะให้ดูบรรยากาศในกลุ่มแล้วกันนะประมาณนี้ วันนี้ทั้งวันเลยยุ่งๆพี่คิงไม่ได้ว่างเลยอ่ะเออดูบรรยากาศก่อนอ่ะ นี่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  วันหยุดคนค่อนข้างจะคึกคักนะ เออดู นี่วันนี้มาจองเวมาดีนะรู้สึกว่าช่วงสองสามวันนี้มาจองเวมาดีมากนะมาจองสองเนี่ยเนี่ย เออเราควรจะไปลองไปสักรอบไหม อืม เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อน นะประมาณนี้นะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมถ้ามี lucky time นี่อ่าแบบนี้อ่ะ ส่วนถ้าไม่มีก็เลือกเล่นเอาตามที่เพื่อนๆบอกแล้วกันนี่เห็นไหมเกมไหนแตกอยู่เพื่อนๆก็จะแคปกันมาลงนะแล้วก็เลือกเล่นเอาตามนั้นแล้วกันนะโอเคประมาณนี้สมาชิกก็ตามนี้เลยนะบวกไปอีก สี่พัน เพราะนี่กลุ่มที่สามนะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองเต็มเรียบร้อยกลุ่มละ สองพัน นะกลุ่มสามก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับนะโอเคคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มไปดูคอมเมนต์แรกแล้วกันเราเล่นอะไรกันเดี๋ยว อืมไดโนเสาร์ก็ยังไม่เล่นรับปากไว้ <laughs> มาจองเวก็ยังไม่เล่น แต่มาจองเวดูดีกว่าไหม เนาะเอามาจองดีกว่ามา เออมาจองเวเรามาดูกันเราไม่ได้เล่นกันนานนานรู้สึกว่าสักอาทิตย์ได้แล้วไหมมาจองเวเนี่ยมาลองดูวันนี้เอาไปห้าร้อยก็พอปะ อ่ะมาเราพากันมาห้าร้อยนะมาลองดูกันมาจองเววันนี้เป็นยังไงนะเออไม่ได้มาสักพักใหญ่ๆเลยรอบที่แล้วรู้สึกว่ามาดีไม่ใช่รอบไม่ใช่รอบที่แล้วสิรอบนี้แหละนะ ที่พี่คิงบอกไปรู้สึกว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยนะที่คนเล่นกันกระจุยกระจายหมด รอบที่แล้วเราไปแล้วเออนึกออกแล้วรอบที่แล้วเราไปกันแล้วรู้สึกว่าจะเข้าฟรีง่ายแต่ไม่ค่อยจ่าย bet ยี่สิบ bet สิบรู้สึกว่ารอบที่แล้วยังจ่ายแม่งร้อยสองร้อยเองนะมาลองดูกัน เดี๋ยวพี่คิงมีเก็บไดโนเสาร์อีกใช่ไหม เอาเป็นพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ เออวันนี้ก็ดึกแล้วเนี่ย ผมเมื่อวานนอน เมื่อวานไม่ใช่นอนเมื่อวานพี่คิงดูบอลแล้วไม่ได้เล่นเมื่อวานดูแมนยู เออวันนี้ตื่นสายเลยวันนี้นะตื่นสายแล้วก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยเออแล้วก็ ไปพักผ่อนมาหาอะไรกิน หาไว้ละ ทั้งวันเลยเนี่ย เออคลิปนี้อาจจะอื่นๆนิดนึงนะกะจะไม่เล่นแล้วแต่มาหาอะไรเล่นก่อนนอนสักนิดนึง เออสองวันแล้วเนี่ย เมื่อวานตอนเช้าเมื่อวานเล่นกันไปตอนเช้าใช่ไหมวะเมื่อวานเล่นตอนเช้าตอนตอนเที่ยงไม่รู้จะไม่ได้แล้วเออ นะ เอ้ย ช่วงนี้มีบอลด้วยแหละนะอาจจะไม่ค่อยเห็นพี่คิงลงคลิปบ่อย ช่วงนี้พี่คิงต้องแบ่งเวลาให้บอลด้วย เออใครดูบอลมั่งโอ้โหแม่งแต่ไม่แต่ bet สามไม่จ่ายเลยนะเนี่ย โอ้ง่วงจริงนี่เริ่มง่วงแล้ว เออ เอฟ ซี ถามมึงจะมามึงจะมามึงจะมาไลฟ์ทำไมนะ เออมันมันรู้สึกแปลกๆมันไม่เล่นมันก็รู้สึกแปลกๆอ่ะเนี่ยแต่ง่วงจริง เออเมื่อคืนก็นอนดึกวันนี้ก็ตื่นไปไปเที่ยวแต่เช้า อือ อือ เออ เดี๋ยวเผื่อ ปีมงปีใหม่อะไรใช่ไหมเออเผื่อเราไม่อยู่กันอีกไงพี่พี่ไม่แน่ใจว่าช่วงปีใหม่พี่คิงจะว่างหรือเปล่านะเออ ก็เลยช่วงนี้พยายามอยาก เล่นเยอะๆก่อนทำคลิปให้คนดูบ่อยๆก่อนเออเดี๋ยวจะหายหน้าหายตากันไป เอฟ ซี จะลืม นะว่ามีช่องนี้อยู่ <laughs> อ้อนวอนไหมอ้อนวอนไว้ก่อนเออยังไงคนที่ผ่านไปผ่านมาก็กด sub ให้ด้วยนะจ๊ะนะเอออู้หู scatter ตกมาสามตัวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไหมเออมา โอ้โหแม่งวายสองตัวไม่จับอะไรเลยเหรอ ขอแบบดอกเดียวแล้วหยุดเลยได้ไหมห้านาทีแล้วเราไปนอนเลยวันนี้ ง่วงจริงง่วงจัง อันนี้ไม่ง่วงเล่น ดูจากหน้าตาได้ หาวหลายรอบแล้วเออวายตั้งสองแถวอย่างนี้สามรอโอ้โหร้อยยี่สิบหก มีต่อไหมโอ้โห ได้อยู่ ร้อยสามสิบเก้ายังเหลือห้าหมุนนะ อืม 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 เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวถ้าพี่คิง นะถ้าพี่คิงตัดทันอาจจะลงคืนนี้แต่ถ้าตัดไม่ทันเอาไว้พรุ่งนี้แล้วกัน อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 พี่นายโอ้ย ร้อยสี่สองแม่งโห scatter สองตัว เอ้ย อืมมา มาวายตั้งสองแถวได้เออโอ้โหแม่งสิบบาท เออมา สองแถวเออโอ้โหทำไมเบาจังวะคูณสิบ โอ้สองร้อยห้าสิบสามโอ้โหแล้วเมื่อกี้ทำไมมันเบาจังวะ อืมได้ไอ้เขียวไอ้ฟ้าเออไอ้เขียวไอ้ฟ้าอะไรนะไม่ใช่เขาเรียกไอ้เขียวกับไอ้ไอ้ตัวห้า ฟ้าอะไรล่ะเออกูก็มึนแล้ว โอเค เปิดมาเข้าฟรีเร็วอยู่หกร้อยยี่สิบสี่ เออ กะจะมาเล่นแก้ง่วงง่วงกว่าเดิมอุ้ย โอ้โอ้โอ้เริ่มไม่ง่วงเท่าไหร่แล้วนะ เริ่มไม่ง่วงเท่าไหร่แล้วนะ <laughs> เอ้ยเอ้ย มาสองรอบติดเลยโอ้โห วายตั้งเออมา มาไม่นอนแล้วแม่ง ยังไงลูก อืม เออมาสองแถวมีห้าขีดล้อ ห้าขีดล้ออย่าสั่นเออเฮ้ยทำไมยี่สิบหกเองวะ เบ็ดห้ามันถูกขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้แม่งดูสองขีดดิเต็มกระดาน อืม มาตกมาเออมาวายตั้งตกมาสองขีดเออสวยสองแถวอย่างนี้มีอะไรบ้างเออ โอ้เสียดายมาเข้าฟรีต่อเนื่อง bet ห้านะโอ้โหถ้า bet สิบพอได้ลุ้นบ้างแพงๆไม่เป็นไรได้อยู่นะเออพี่คิงไม่ได้กะอะไรมากกะมาลอง test เฉยๆเนี่ย เห็นคนเล่นกันเยอะหลังอัปเดต กูว่าอีกแล้ว เออ อืม อือ โอ้ยร้อยยี่สิบห้าได้อยู่โอ้แม่งตอนขึ้นคูณสิบแม่งจ่ายตัวถูกเสียดายถ้าจ่ายตัวแพงสักนิดนึงพอได้สักห้าร้อยสามร้อยบ้างอะไรบ้างเนาะ อืม เออเอา อ้าวเมื่อกี้ไม่จ่ายอะไรเลยเหรอสามตัว วายเออ มีอะไรโอ้โหไอแดงสามตัวดู สามร้อยสามสิบเก้า โอเคพอได้ทั้งสองไม้เบ็ดห้าถือว่าจ่ายไม่น่าเกลียด เออ โอ้โหว่าจะนอน ขอสักพันห้าได้ไหม คลิปนี้จะน่ารำคาญหน่อยพี่คิงง่วงจริงจังเลยมาเอาไปเจ็ดดีกว่า เออ ไม่ได้บอกไม่ใช่จะนอนแล้ววายโอ้โห scatter สองตัวยั่วยวน ยั่วยวนเราอีก ขอแตกนอกสักสองร้อย เออขอแตกนอกสักสองร้อยจะเลิกแล้วเอออีกนิดนึงเออ โอเคพันห้าตามสั่ง เหลือยี่สิบห้าหมุน ปล่อยไหลแล้วกันนะ เออมาดีวันนี้มาดี โอ้ดู โอ้วันนี้มาดีนะ รู้สึกว่าจะมาดีสักแป๊บแล้วแหละนะสองสามวันที่ผ่านมารู้สึกว่าคนจะเล่นกันดี เออ อืม วายตั้งมีอะไรเออโอ้โหแมงเบาขอห้าขีดช่องหนึ่งไม่มาโอ้โหเสียดาย วายตั้งเออไอเขียวไอแดงเอออุ้ย อุ้ย บาแล้ว บาแล้วโอ้ยแต่นอกสี่ร้อยดู โอ้โอ้ย เออ สองพันมีชัวร์มาตรงนี้สองพันถึง เออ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  ยังไง โอ้โหกูจะเลิกมาดีอย่างนี้ทำท่าจะเลิกไม่ลง อืม วายตั้ง สามขีด โอ้โหเออ วายสองแถบโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยเสียดาย อืม อืมหมด ต่อดิมาดีอยู่มาดีอยู่โอ้ว่าจะเลิกตั้งแต่พันห้าแล้ว เจอแตกนอกสี่ร้อยกว่าแม่งเลิกไม่ลงเลย อือหือดู อือหือวันนี้ scatter ไม่ใช่ scatter ไอไอตัววายนะกรอบทองมาเยอะมากเลยนะดูเห็นไหม อืมมาถูกมาสองตัวเกือบทุกรอบเลยที่คำนวณเนาะ เออดูเห็นไหม เออ โอ้โห เออ scatter สองตัวโอ้โห โอ้ยตกมาจากฟากฟ้าตกมาจากฟากฟ้าโอ้โหดู โอ้ยวันนี้มันอะไรวะเฮ้ยเข้าฟรีสามรอบติด โอ้ยไม่ใช่จริงๆถ้าสามรอบติดแล้วมันไม่จ่ายนี่พี่คิมไม่ตื่นเต้นเลยนะนี่แม่งก็ด้านนอกก็จ่ายด้านในก็โอเคนะ เออรอบที่แล้วแม่งเข้าห้าห้ารอบแม่งไม่จ่ายกูเลยหกร้อยกว่าบาทได้มา จะบ้า เออ โอ้โหแม่ง bet สิบจ่ายมันมัน bet bet ห้าเลยเพื่อน bet ห้ามึงจ่ายหกร้อย bet สิบขอสัก สักหน่อย เออมาสองขีด มีข้างบนสวย ลากมา scatter สองตัวมีตกมาไหมมีตกมาไหมไม่มาโอ้โธ่ นึกว่าจะแน่ โอ้ยสามหมุนเสียดายแม่งตอนคูณสิบแม่งจ่ายเบาทุกทีเลยนะมีเฉพาะไม้แรกที่เออสามขีดไอ้ห้าขีดเออ สองขีดช่องหนึ่งไม่มาโอ้โหห้าร้อย ได้อยู่ โหดูถ้าสองขีดช่องหนึ่งตกมันเอ้ย อือวายตั้งมีอะไรโอ้โห อีกสักนิด อีกสักนิดโอ้โหแม่งตัวไม้สุดท้ายเขาว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ได้อยู่ เออ มา เหลืออีกสิบเอ็ดหมุนปล่อยไหลไม่ต่อแล้วพอโอ้โหแม่งวันนี้มา มาเกินเกินในนั้นอยู่นะเกินพี่คิงคำคิดไว้เยอะเลยนะจริงๆกูจะเริ่มแต่พันห้านะเหมือนที่บอกเมื่อกี้แล้วมันเสือกแตกมาสี่ร้อยนะ เลยแม่งลองดูโอ้โหเสือกเข้าฟรีต่อโอ้โห scatter สองตัว อืมเหลือสองหมุน โอ้ย ฟับฟึบโอ้โหดูจบมันตีนที่สองตัวอีกโอ้สองพันหกสองพันหกพอดีไปเลยโอเคไม่ต่อแล้วนะครับนะกับรอบนี้นะเออเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้พี่คิงค่อนข้างจะง่วงนะวันนี้เที่ยวมาทั้งวันเลยเมื่อวานก็ดูบอลดึกด้วยนอนดึกกินเหล้าด้วยอะไรด้วยนะคลิปนี้เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าคลิปนี้จะตัดลงทันไหมคืนนี้นะน่าจะไม่ทันแหละน่าจะไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนที่ขอตัวลาไปก่อนฝันดีครับผมมาช่องสองมาดีเล่นได้นะบ๊ายบายจุ๊บๆ